ไม่มีใครได้ยิน โอปอไม่รู้ รู้ทีตอนลงคลิป คุณจำไว้นะครับการที่จะแอบแฟนเติมเกมเนี่ยคุณไม่ต้องแอบครับถ้าเกิดว่าคุณมัวแต่ขอเขาเนี่ยคุณก็จะเจ็บตัวแล้วคุณก็จะไม่ได้เติมไม่ได้ของแต่ถ้าคุณเติมไปเลยถึงคุณเสียตังค์ไปแล้วเนี่ยคุณก็เจ็บตัวแต่คุณจะได้ของด้วยนึกออกปะ เกมเปิดวันแรกเพิ่งเปิดเมื่อเช้านี้เลยวันที่4เนี่ยผมเพิ่งอัดเนี่ย คือบอกว่าผมรอเกมนี้มานานมากแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อประมาณ10 ปีก่อนเนี่ยผมเป็นแฟนตัวยงของเกมปังย่าเลยนะเล่นตั้งแต่เด็กยันม.ต้นม.ปลายก็ยังเล่นแต่ว่าพอโตขึ้นเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับจนมันมีไอ้ Birdie Crush เนี่ยที่มันแบบเหมือนปังย่าจริงๆแล้วแบบเชื่อแม่งถูกใจว่ะนี่มันคือใช่เลยอะซึ่งพอกลายมาเป็น Birdie Crush ในมือถือนะครับก็รู้สึกว่าแบบมันเล่นง่ายขึ้นแล้วก็แบบคือเราเล่นที่ไหนก็ได้นะครับตาหนึ่งจบไวอะไรเงี้ยเอาว่าวันนี้ผมจะไม่ได้มารีวิวผมจะมาทำในสิ่งที่คนเล่นเกมมือถือหลายๆคนทำนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเทพ นะครับผมนั่นก็คือการเติมเงินนั่นเอง มันมีแพ็คอันหนึ่งที่ผมมองว่ามันค่อนข้างคุ้มนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นแพ็คนี้ นี่ แพ็คนี้ครับท่านผู้ชม ไม่มีใครได้ยิน โอปอไม่รู้ รู้ทีตอนลงคลิป เรียบร้อย เรียบร้อย จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว นะครับผม แล้วกล่องที่เหลือ11คืออะไรวะอ๋อนี่คือแพ็คใช่ไหม อุ้ยได้ไม้ โอ้ ได้เยอะเหมือนกันนะอันนี้เป็นแพ็ครายเดือนนะครับคือแบบว่าทีเดียวจบได้หลายเหรียญเลยแต่ว่าผมต้องการไม้ทอง เรียบร้อยนะครับรับของหมดแล้ว ก็คือโอปอจะรู้ตัวทีเดียวก็คือตอนที่ลงคลิปเลยคุณจำไว้นะครับการที่จะแอบแฟนเติมเกมเนี่ยคุณไม่ต้องแอบครับหลักการของผมเป็นงี้ถ้าเกิดว่าคุณมัวแต่ขอเขาเนี่ยคุณก็จะเจ็บตัวแล้วคุณก็จะไม่ได้เติมไม่ได้ของแต่ถ้าคุณเติมไปเลยถึงคุณเสียตังค์ไปแล้วเนี่ยคุณก็เจ็บตัวแต่คุณจะได้ของด้วยนึกออกปะ เพราะงั้นนะครับอย่าไปกลัวไหนๆจะเจ็บตัวแล้วก็เจ็บทีเดียวแต่เราต้องได้ของด้วยเพราะงั้นถ้าเราจะเจ็บตัวเราต้องเจ็บแล้วคุ้ม ผมก็เลยตัดสินใจเติมไปนะครับทีนี้เนี่ยไม้ที่ผมมีเนี่ย ไม้ที่ผมมีผมเล่นตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับ ผมเล่นตัวผู้ชายนะ คือจริงๆอยากเล่นตัวผู้หญิงเป็นตัวหลักแหละแต่ว่าผมเล่นในตัวนี้มาตั้งแต่ตอนเริ่มเกมแล้วก็ skill ที่ผมอัพไว้เนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะไหนอุ๊ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เชี่ยลูกบอลเทพเพิ่มพลังได้ปะ ขอเพิ่มก่อนเลยแล้วกัน เชี่ยผมได้ลูกกอล์ฟเทพ อะไรไม่รู้อะผมเปิดมาได้ ก็หัวไม้กอล์ฟ เฮ้ยเฟียวอันนี้คืออะไรซองไม้กอล์ฟคาร์บอนวะ ใส่ดิครับรออะไร แล้วก็เหมือนผมจะได้หัวไม้กอล์ฟมาใหม่ปะอันที่ผมใส่เป็นสีม่วงมันดีสุดแล้วแหละ แต่ว่าผมอยากได้สีทองคือคุณดูนี่ มันมีเซตไม้กอล์ฟนะครับเนี่ยเซตพวกนี้ผมอยากได้เซตพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับเซตไหนก็ได้สักเซตแต่แบบกว่าจะเปิดหาเจอคือน่าจะหมดหลายตังค์เอาเป็นว่าแล้วแต่ดวงแล้วก็แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วกันนะครับไปลองเล่นสักแมตช์เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเกมนี้มันเป็นเกมยังไง เกมนี้เป็นเกมตีกอล์ฟครับใครที่เคยเล่นปังยาก็แบบ
格の違いを見せてやるか。
ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก นะ คล้ายๆเลย มันลงในรูปแบบของมือถือ
準備はいいか？
นะครับ อันนี้คือเราสามารถลงแรงได้เลยนะ ก็คือตอนนี้ผมอยู่แรงอะไรวะลูกไก่อะไรสักอย่างนี่แหละ
行くか。
เกมถ้าเกิดว่าเล่นแบบสู้ 1-1 กับผู้เล่นอ่ะเราจะตีแค่1หลุมนะครับแล้วก็วัดกันไปเลยว่าใครทำได้ดีกว่า แต่ว่าถ้าเกิด ใน 1หลุมเนี่ยถ้าเกิดว่า เราเสมอก็จะไปวัดกันที่สนาม2สนาม2ก็วัดไม่ยากนะครับใครตีใกล้หลุมกว่าชนะแค่นั้นเองง่ายๆโอ้แล้วผมตกหญ้าพอตกหญ้า semi lost แบบเนี้ย มันตียากขึ้นเว้ย และมีโอกาสเสี่ยง ที่จะ ตกทรายด้วย เชื่อให้กูจะถึงไหมวะ อย่างน้อยผมก็ตีติด perfect หรือเปล่า โหแล้วดูเพื่อนดิ โอ้โหเพื่อนตกทรายเรียบร้อยคู่แข่งเราตกทรายครับผมว่ารอบนี้น่าจะเสมอมีสิทธิ์พา เอาเป็นว่าเรื่องคะแนนของการตีกอล์ฟเนี่ยไปเปิด Google ดูแล้วกัน ผมเครียดอธิบายแต่หลายๆคนก็น่าจะเข้าใจนะครับ
お？
ตอนนี้ผมตีครั้งที่3ถ้าเกิดว่าผมพัดหลุมนี้ลงก็น่าจะได้พาใช่ปะวะ ไม่ใช่ดิ มันพาอะไรพา4เหรอเออ ถ้าตีหลุมนี้ลงก็น่าจะได้พาแต่เพื่อนติดทรายอยู่ตอนนี้ ปึ๊บ งัดมา เฮ้ยเพื่อนมาใกล้หลุมกว่าเราอะ เพื่อนอยู่2หลาผมอยู่6หลา ผมน่าจะชนะแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวนะดูจากลายมันเอียงซ้ายใช่ไหมเอียงซ้ายก็น่าจะประมาณนี้
こんな感じ
เอียงซ้ายค่อนข้างเยอะเลยออกอีกออกอีก
か？
เราใช้ตัวช่วยได้ไหมไม่ต้องหรอกประมาณนี้แล้วกัน ป๊าบเป็นไงความแม่นโอ้โห
いいぞ。
พาเนี่ยถือว่าเท่าตัว นะครับถือว่าไม่ได้แต้มแต่ว่าอีกคนนึงอ่ะเขาตีเกิน4ครั้งไปแล้วก็ถือว่าแพ้ไป
はは、当然の結果ってやつだな。
เย้ ชนะเว้ย เอาล่ะประมาณนี้สำหรับเกมตีกอล์ฟ
格の 違いを見せてやるか。
Birdie Crush เกมใหม่ นะครับมันก็จะมีโหมดทัวร์นาเมนต์อีกนะแต่ผมยังไม่ได้ลองเข้าไปเล่นโหมดทัวร์นาเมนต์เลย ซึ่ง โหมดทัวร์นาเมนต์เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเล่นแบบเป็นสนามยาวแบบ9หลุม18หลุมอะไรประมาณเนี้ยแต่จริงๆผมหลุมเดียวก็มึนแล้วนะครับหลุมเดียวก็เต็มแล้วหมายถึงว่าแบบความสนุกเนี่ยเต็มที่แล้วนะท่านผู้ชม รางวัลรวม 7,000 อ๋อมันก็จะมีตั้งแต่ลีก1ลีก2รวมถึงลีก3เนี่ยครับ โอ้โห ยิง10ลีกเลยเหรอ โหดจัด ก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงเอาไว้อธิบายคลิปหน้าแต่ว่ารอบนี้เรามาสุ่มไม้กันก่อนดีกว่าจัดไป10บวก1ครั้งนะครับ 3,000 เพชรผมมีอยู่ 13,000 เพชร กดมาแล้ว จะเกลือหรือเปล่า เฮ้ยน้องเปิดการน่ารักว่ะ เกมภาพก็น่ารักนะท่านผู้ชม ผมชอบ จัดไป11ใบเปิดทีละใบก่อน เน่า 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 นี่ก็เน่า เน่าใบสุดท้าย เฮ้ยเฮ้ยผมได้กระเป๋าม่วง อุ้ยได้ซองม่วงเน่า เน่า เน่า ไหนไม้ทองกูอ่ะ โอ้โหไม่มีเลยซูเมครับ กดให้หมดกดข้ามด้วยไม่ดู เฮ้ยผมได้ไม้ม่วงได้ซองม่วงอีกแล้ว โหของทองสักชิ้นไม่ได้หรอ เฮ้ยผมได้ไม้พัดดีว่ะใช่ป่ะพัตเตอร์ยานอวกาศว่ะน่าเจ๋งอยู่ ผมจะเปิดให้หมดผมมีเยอะ ไม้ทองกูว่ะ โอ้ เซ็งจัดผมเหลืออยู่ 4,240 แล้วครับไม้ทองไม่ออกเลย เซ็งมากอ่ะมารอบสุดท้าย นี่ผมเปิดไปประมาณ40ใบนะเว้ย ท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โหไม่ออกไม่ออก ไม่ออก โอ้โหท่านผู้ชม เซ็งเลยว่ะ เข็มจริงเข็มจัด มา เปิดทีละใบ เหรียญเหลือ โอ้เน่าใน เน่าใน เน่าใน อันสุดท้าย เข็มปิดหมดไม่ได้ไม้ทองแต่เราได้ไม้ม่วงมาเยอะเหมือนกันนะก็ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าผม up skill อะไรได้บ้างแล้วตอนนี้นะครับ ดูเหมือนว่าเราจะเรียนทักษะได้แล้วหรือเปล่าอ๋อยังนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมสามารถ up skill ได้เพราะว่าผมมี1แต้มตรงนี้นะผมก็จะ up อันนี้ โซนสวิงอ่ะโซนสวิงของผมอ่ะมันน้อยมากอยากจะเพิ่มอันนี้คืออะไรเพิ่มความแม่นยำ เพิ่มระยะตีเอาเพิ่มระยะตีหน่อยแล้วกัน นะครับผม ต่อไปก็อันนี้ทำยังไงอ่ะเอ้า อ๋อเราปลดล็อกได้แล้วนะครับเพิ่มค่าสถานะทั้งหมด15เมื่อไม่มีลม นะครับอุ้ยผมรับก่อนผมเวล11ละ ของฟรีเขาก็แจกเยอะนะคือแบบไม่จำเป็นต้องเติมแบบผมก็ได้ของที่ผมมีได้มาเยอะๆเลยก็ <laughs> คือไม้แรกเนี่ยหัวไม้เนี่ยหัวเหล็กเวทพัตเตอร์ คือผมได้พัตเตอร์ดี เวจดีแล้วก็หัวเหล็กก็ค่อนข้างโอเค นะครับแต่หัวไม้เนี่ยไม่ได้อะไรเจ๋งๆเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มันเหมือนจะดีกว่าปะ มันเหมือนจะดีกว่าปะ มันไม่มีอะไรสู้สีม่วงผมได้แล้วตอนนี้แล้วผมอัพเป็นเวล5ผมจะลองอัพไม้นี้ซะหน่อย นะครับอยากรู้ว่าถ้าโอ้หินเพิ่มพลังไม่พออีก นี่คือของที่ผมมีนะครับ ก็ค่อยว่ากันหัวเหล็ก หัวไม้ก็มีแค่นี้หัวเหล็กก็คงต้องใช้อันนี้นะครับหัวเหล็ก อันไหนดีกว่าวะ อันนี้ดีกว่า นี่ครับผม ลูกกอล์ฟผมใส่ลูกกอล์ฟเทพอยู่ซองเหมือนผมจะได้ซองดีๆมาเหมือนกันนะ ถุงกอล์ฟนะครับแล้วก็ซองนี่นะครับซองไม้กอล์ฟ เอาเพิ่มระยะตีดีไหม อุ้ยอันนี้ดีอ่ะ อันนี้ดีจัดเลยอุ้ยอันนี้เพิ่มทุกอย่าง นี่ลดความแม่นยำ เอานี้ดีกว่า ใส่ซองนี้ดีกว่าสวย นะครับผมที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยย่อยทิ้ง ผมลองย่อยหน่อยดีกว่าอยากรู้ว่าย่อยแล้วมันได้อะไรบ้างอ๋อนี่ไงมันก็เอาเศษพวกนี้แหละมาอัปเกรดแต่ว่ามันย่อยทีมันได้ย่อยทีละ20เองเหรอวะ ได้มากี่อัน120อัน120อันยังไม่พออัปเกรดด้วยซ้ำอ่ะ ผมไปอัปเกรดอันนี้ก่อน นี่ซองใส่นะครับ เนี่ยไม่พอไม่เป็นไรช่างมันเล่นก่อน ไปลุยกันอีกรอบรอบนี้ผมจะลุยแบบ เดี่ยวเหมือนเดิมนะครับ
格の違いを見せてやるか。
จับคู่มาเขาก็จับคู่ให้คนที่เขาเก่งเท่าเรา
準備はいいか？
นะครับเห็นไหมแรงตอนนี้ผมอยู่718อีกคนนึงก็708ใกล้เคียงกัน
行くか。
มาดิครับ สนามนี้ หลุมที่6ฟืบ หัวได้ไกลอยู่ เฮ้ยอย่าตกซ้ายสวย เกือบซะแล้ว ต่อไปเป็น อันนี้หลุมมันสูงขึ้นใช่ไหมเราต้องเพิ่มระยะอีกถ้าเกิดว่าหลุมมันสูงขึ้น ลมปัดไปทางซ้าย1นะครับประมาณนี้ โอเคผมจะงัดลูกหน่อย หวังว่าคงจะไม่ตกไปทางนู้น โอเค หยุด สวย โอ้โห ออกกรีน พัดยากขึ้นนะครับถ้าออกกรีนแบบนี้ เราเปลี่ยนเป็นไม้พัดไม่ได้เหรอ โอ้โหเรียบร้อยครับผมตีออกกรีนครับ ลูกมันจะไปไกลอะดิไม่ใช่หรอก เอาแบบใกล้ๆประมาณนี้แล้วกันลูกมันเอียงซ้ายเราก็จะต้องเสี่ยงดวงหน่อยนะครับ ในเมื่อมันออกกรีนแบบนี้ ผมพลาดเองไม่มีอะไร อย่างน้อยผมก็น่าจะได้พานะครับ อ้าวคนนี้ OB เหรอ อ๋อไม่ใช่ โอ้โหเขาชนะแล้วแหละอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาลุ้นให้เขาพัดไม่ลงนะครับถ้าเกิดว่าเขาพัดไม่ลงก็ถือว่าตีเสมอแล้วก็ไปวัดกันอีกทีหลุมหน้านะครับ ลูกมันเอียงสนามมันเอียงขวา ผมได้พานะครับเท่าตัว
いいぞ。
ก็มาลุ้นให้เขาพัดไม่ลงแล้วกันในระยะกี่หลาเนี่ย ดูสิ ประมาณ กี่หลาวะโอ้เขาชนะแล้วล่ะ เขา birdie นะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือผมแพ้ เพราะงั้นนะครับเราควรจะตีเข้ากรีนให้ใกล้หลุมที่สุดนะครับ
次もよろしくね。
ถ้าเกิดว่าตีออกกรีนเนี่ยก็จะเจอแบบเมื่อกี้ มันต้องใช้ไม้สูงงัด เขาไม่ให้พัดนะครับ เรียบร้อยแรงลด ขออีกรอบหนึ่ง
格の違いを見せてやるか。準備はいいか？
มาเด้มาเด้ เปิดเปิดปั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 ดเปิด
行くか。
มา ตรงนี้ต้องได้แหละ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ เด้งเหรอ ไม่ใช่ โอ้ไปไกลได้เท่านี้เลยเหรอ โอเคหวังว่าคงจะ ไม่ตกทราย
はあ。
ตีไม่เคยตรง ไม่เคยตีได้ perfect สักที ได้ของไหม ได้ของไหมโอ้โหหลุด เฮ้ยได้ item อยู่ถ้าเกิดว่าเราตีตกอย่างเงี้ยเราจะเอ้ยเดี๋ยวนะมันตีทีเดียวเข้ากรีนไปเลยเหรอ เฮ้ยมึงโกง มึงโกงอ่ะใช้ทอร์นาโดแม่งเลย ไม้เขายาวเหรอ ทำไมเขาตีได้เข้ากรีนอย่างนั้นวะ
これで終わりだ。
โอ้โหทอร์นาโดไม่ดูด เรียบร้อย ใครพัดก่อนอุ้ยเขาพัดไกล ไม่ห่วงหรอกเขาพัดไกลมีลุ้นอยู่ น่าจะได้เสมอ แต่อยู่ที่ผมด้วยนะถ้าเกิดว่าผมตีไม่ลงช็อตนี้แล้วได้พาก็มีสิทธิ์แพ้นะครับ
見てろよ。
แต่ก็ต้องมาดูว่าแต่ถ้าเกิดเขาพัดลงรอบนี้คือเราแพ้เลย มาลุ้นกัน โอเคสวยอยู่ที่เราแล้วครับ ผมว่าเกมนี้ไม่ได้แข่งกับใครหรอกแข่งกับตัวเอง ผมถึงชอบเล่นไง โอ้โหเยอะโคตรยากคงต้องใช้นี้แล้วแหละครับ ดูลายครับผม ลายน่าจะประมาณนี้นะ โอเค
見てろよ。
ประมาณนี้นะครับ ไป ปั๊บ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ ลงครับผม
見たか、
ใช้ item ช่วยดูลายนะครับดูลายกรีนตอนพัด
これが俺の実力さ。
ใช้แบบนี้ถือว่าคุ้มเพราะว่าเราจะเอาตีเสมอแล้วก็ไปวัดกับเขาหลุมหน้าว่าใครตีได้ใกล้หลุมมากกว่านะครับ มาดูเขาสิ โอเคเขาตีเสมอเราครับเกือบไม่ลงแล้วนะ
ナイス。オッケー。
เล่นตัวเดียวกับเราเลยวะ เสมอครับ ต่อไปก็มาดูวัดกันที่หลุมนี้ครับ พอเสมอแบบนี้แล้วเนี่ย ก็มาวัดกันว่าใครจะตีได้ใกล้หลุมมากกว่านะครับ วัดกันเป็นหลาเลย หลุมมันอยู่ต่ำกว่า1ก็ต้องลดลงมา แต่ลมมันต้านใช่ปะ ผมจะเพิ่มไปสัก 67 ละกันออกขวาหน่อยๆ ประมาณนี้นะครับ เอาล่ะมาดูกันว่าจะ เป็นยังไง และผมตี perfect shot ด้วย เอาล่ะผมว่าผมใกล้มากอ่ะ ผมได้ 2.1 หลา อยู่ที่เขาแล้ว ถ้าเกิดว่าเขาตีไกลกว่าหลุมมากกว่าผมเนี่ย ผมก็ชนะครับ เรียบร้อยเขาได้4หลาได้2หลา นี่ก็ถือว่าชนะนะครับ ในกรณีที่เสมอเรามาวัดกันแบบนี้ได้ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับ Birdie Crush นะครับ ถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับเจอกันบ๊ายบาย
当然の結果ってやつだな。